RoV แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเสียงเปลี่ยนนะครับ วันนี้ cast เร็วครับ โอเค อ่าเมื่อเสียงปกติคงจะเป็นอย่างนี้นะครับเงาอืม นะครับ มาเริ่มกันนะครับ อืม อืม ดีมาเรื่องโอเคครับครับโอเค ถ้าใครอยาก add ผมก็ add มาได้ตบตามชื่อตรงเพนด้าได้เลยครับ โอเค โอเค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  มาเลยแลกแลกแลก เซงออกไปนานแล้ว ไม่ใช่เหรอ คำเตือนคุณต้องเตือนเรื่องแบบนี้ การออกหรือ เอ เอฟ เค เป็นเวลานานไม่คุณจะบอกว่าโดน โอ้ยรู้แล้ว โอ้ยผมไม่เช้าแค่ออกเอง ขึ้นตอนนี้เนี่ยนะ อืมแลก อืมโอ้ย เดี๋ยวเห็นคนหักเจอแน่เลย The enemy for fire แหลกนะครับ หุ้ยหุ้ยหุ้ยแหลกแหลกแหลกใครจะมองไม่มองทันเนี่ย มาแล้ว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  มาแล้วครับน้องผมดูคลิปผมอยู่นะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวบอทค่ายเราเนี่ยขอบใจมากเลยบอท แหลกสุดปิดไม่อยู่